สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมากับช่อง KAYIAM อีกแล้วนะครับผม เนื่องจากในวันนี้นะครับทาง Treasure เนี่ยได้ทำการปล่อยเป็น concept teaser ออกมานะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทาง Treasure เนี่ยก็ได้เหมือนปล่อยคลิปสั้นๆออกมานะครับ เป็นเหมือนคลิปตอนที่กำลังถ่ายมิวสิกวิดีโออยู่ก็ปล่อยมาของแต่ละคน แต่ว่าก็ยังปล่อยมาไม่ครบนะครับผม ก็ปล่อยมาแค่บางคนอะไรเงี้ย ให้เราแบบดูเป็นน้ำจิ้มไปก่อน แล้วในวันนี้เขาก็ได้ทำการปล่อยเป็น concept teaser วิดีโอออกมานะครับผม ในวันนี้ผมก็จะมาทำการ reaction แล้วก็จะมา recap กันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็มันก็คลิปไม่นานอ่ะ มันนาทีกว่าๆเอง ครับผม ก็รู้สึกดีมากๆเลยตื่นมาตอนเจ็ดโมงแล้วคือมีแจ้งเตือนจาก Treasure คือแบบ โอ้โห concept teaser แล้วก็ปักวันแล้วนะครับ ก็คือจะเดบิวต์ในวันที่ เจ็ด นะครับผมเดือน แปด หรือว่าเดือนสิงหานั่นเองนะครับ สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆนะครับผม วันที่ เจ็ด เดือน แปด เราก็มารอเชียร์ Treasure ไปพร้อมๆกันนะครับผม ผมก็สามารถเรียกตัวนี้ว่าเป็น Treasure Maker อยู่นะ หรือ To Make นั่นเองนะครับผม เพราะว่าเราก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Treasure เนี่ยก็มาเยอะนะครับผม แล้วก็ได้ดูทั้ง Treasure Box แล้วก็ Treasure Map นะครับผมก็ติดตามน้องๆเนี่ยก็มาสักพักเลยอะตั้งแต่ Treasure Box เลยนะครับผมก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจแทนที่จะได้เดบิวต์แล้วนะครับผมเราจะไม่ต้องได้รอกันแล้วนะครับ กว่าจะมานะครับ วาย จี แต่ว่าสุดท้ายก็มาแล้ว ได้ข่าวว่าเป็นการลงทุน rookie ที่ทุ่มทุนที่สุดของ วาย จี แล้วนะ จากที่ไปสืบๆมาอะไรเงี้ย ที่เขาบอกกันว่า วาย จี คือลงทุนกับ Treasure คือเยอะมากๆ คือเยอะที่สุดตั้งแต่เคยเดบิวต์มาเลยอะคิดว่าเหมือนที่เขาบอกกันนะครับผม นั่นแหละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปชมคลิป Reaction กันก่อนนะครับผม เราไปดูครั้งแรกกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยครับ
There are discoveries to be made
โอ้
in everyday life.
ฮารุโตะโอ้มีนักมีนักบินอวกาศด้วยโอ้โห โอ้โห อาซาฮีคือแบบ โอ้โห เกิน เกินไป
Discovery is what makes our heart beat like crazy.
อ่าทำให้หัวใจ
Because we can dream about the new world we will create. So we're about to take our first step towards the new world.
โห
This one step will change everything.
ว้าว
No matter how hard it gets, we will believe in our
มีแบบพลังพลังพิเศษอะไรอย่างงี้ปะโอ้โห
And this will is going to shake the world.
ว้าว Shake the world โลกจะต้องสั่นคลอนนะครับผม
We call this the TREASURE EFFECT.
Shade Treasure Effect ก็มา ว้าโอ้โห ก็จบไปแล้วนะครับกับการดูครั้งแรกนะครับผมเอ่อกับ concept teaser นะครับของ Treasure นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเราก็จะมาทำการ recap กันนะครับ
There are discoveries to be made.
There are discovery to be made in everyday life ก็ประมาณว่ามีการค้นพบสิ่งที่ทำให้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย แต่ว่ายังยังไม่รู้ว่าอะไร ก็ต้องต่อไปแต่ว่า โอ้โห ฮารุโตะแบบ อืม นะครับ วิชวลสองพันยี่สิบ ต้องมาแล้ว
In everyday life.
มีความเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลกอะไรเงี้ยปะเพราะมันมีแอปเปิลตกลงมา น่าจะเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลก แล้วก็มีนักบินอวกาศด้วย มีความเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ อืม ต่อมาใครอาซาฮี โอ้โห ผมสีนี้คือแบบ อื้อหือน้องคนใน Treasure Map นั้น หายไปแล้วนะครับ คนนี้คือคนใหม่คือแบบ อื้อหืออย่างเท่สองสองกล้องจุลทรรศน์นะครับ เจอเป็นเพชรใช่ไหม เป็นเพชรแล้วก็ตัดเป็นสามเพชร แล้วก็ตัดมาเป็นสามคนนี้สองเจอ
Discovery is what makes our heart beat like
Discovery is what make our heart beat like crazy ก็ประมาณว่าการค้นพบเนี่ยจะทำให้หัวใจของ จะทำให้หัวใจเนี่ยเต้นอย่างบ้าคลั่งนะครับผม ก็เหมือนการเจอ treasure เนี่ยทำให้เรารู้สึกแบบหัวใจแบบเต้นแรง รู้สึกหัวใจเต้นอย่างบ้าคลั่งอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือน มีบอกว่าชื่อ ไอ ดี อะไร มาชิโฮ แล้วก็บอกวันเกิด
crazy.
อ๋อเห็นไหมโอ้โห โอ้โห โอ้โห ช็อตนี้คือตายไปเลยนะครับ บอกเลย ช็อตนี้คือกินขาดครับ จะวิชวนจะวิชวนทั้งวงไม่ได้ เอาจริง
Because we can dream about the new world.
Because we can dream about the new world we can, we will create ก็คือเพราะว่าพวกเราเนี่ยสามารถฝันนะครับเกี่ยวกับโลกใบใหม่ที่พวกเราเนี่ยกำลังจะสร้างขึ้น ก็เหมือนเป็นการกำเนิดโลกของ TREASURE
We will create.
อ่าแล้วก็เป็นฮยอนซอก
So we're about to take our first step towards the new world. The new world we will create. So
So we are about to take our first step towards the new world ก็คือดังนั้นพวกเราเนี่ยจะก้าวกำลังจะก้าวไปยังโลกใบใหม่นะครับผม ก็น่าจะเป็นโลกของ TREASURE ที่กำลังจะ กำเนิดขึ้น
we're about to take our first step towards the new world.
ออกเดินทางละ วิ่งก็เหมือนการวิ่งก็เหมือนการอ่าการที่เราส่งจรวดขึ้นไปบนโลกอ่ะ เออออกไปส่งไปนอกโลกอะไรเงี้ย ทะลุชั้นบรรยากาศต่างๆ เออ อันนี้เห็นเขาบอกว่า ไอ้ที่ เอ่อ ที่เราที่ลงใน ไอ จี หรือว่า Twitter ที่เป็นคลิปสั้นๆ อะไรเงี้ย ของที่ปล่อยออกมาตอนแรกอ่ะ คือที่เขาปล่อยไม่ตรงเวลา เพราะว่าเขาปล่อยตามเวลาของนักบินอวกาศที่เหยียบบนไปยังดวงจันทร์ เออ คิดว่าแบบปล่อยไม่ตรงเพราะว่า เพราะว่าแบบ เออ แบบทำงานล่าช้าอะไรเงี้ย <laughs> แล้วคือแบบเพิ่งได้มาเฉลยอะไรอย่างงี้ คือแบบโอ้โห หน้าแตกกันไปหมดเลยนะครับผม ซึ่งผมก็กลายเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน แล้วต่อนะครับ พยายามสอบ
This one step will change everything.
อะไรนะ This one step will change everything นะครับผมก็คือสิ่งอ่า step นี้อ่ะการสิ่งนี้จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ เหมือนมีพลังวิเศษในการ
Everything.
เปลี่ยน
No matter how hard it gets,
No matter how hard it gets, we will believe in your in our path ก็คือไม่ว่าอ่ามันน่ะไม่ว่ามันจะยากสักแค่ไหนนะครับผม พวกเราเนี่ยก็จะเชื่อมั่นในเส้นทางของพวกเรา
we will believe in our path.
ดีมากความหมายดี โอ้โห ช็อตซูมหน้าคือแบบ
And this will is going
and this will is going to shake the world นะครับ ก็คือ แล้วก็สิ่งนี้จะทำให้โลกเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือนนะครับ
to shake the world.
เหมือนกำลังจะกำเนิดโลกอะไรเงี้ย
We call this the treasure effect.
We call this the treasure effect ก็คือพวกเราเนี่ยเรียกมันว่า the treasure effect นั่นเองนะครับ ก็เหมือนเขาน่าจะเปรียบเทียบกับการระเบิดของ Big Bang ที่พอ Big Bang ระเบิดปุ๊บก็ทำให้เกิดเป็นโลกขึ้นมา คิดว่าเขาน่าจะเปรียบเทียบกับ Big Bang เปรียบเสมือนเป็นการระเบิดของ Big Bang ก็คือ the treasure effect หรือเอ่อเออการระเบิดของ Treasure อะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้เกิดโลกใบใหม่ที่กลายเป็นโลกของ Treasure เองนะครับ ก็โอ้โห คอนเซปต์อวกาศสุดยอด เหมือนที่ทุกคนแบบคาดเดากันไว้อะไรอย่างงี้ปะว่าจะเป็นคอนเซปต์อะไรอย่างงี้ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ แล้วก็ Treasure ก็นั่นแหละครับทุกคน ก็เป็นการ recap สั้นๆนะครับ ก็โอ้โห คอนเซปต์ก็คือดีมาก ก็ต้องรอดูต่อไปว่าในวันถัดไปเนี่ยทาง วาย จี เนี่ยจะปล่อยอะไรออกมาอีกบ้างนะครับผม ตอนนี้เราก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับสำหรับการที่จะปล่อย เรารู้แค่ว่าตอนนี้จะเดบิวต์วันที่เจ็ดแหละ ก็อย่างน้อยก็คือปักหมุดแล้วเนาะ เออ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้อบอุ่นใจขึ้นมาบ้างว่าเขาจะไม่ coming soon อีกต่อไปแล้ว เขามีวันให้เราแล้วว่าเออวันนี้นะอะไรอย่างงี้ ก็ดีใจมากๆที่ Treasure จะได้เดบิวต์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีสปอยเกี่ยวกับเพลงอะไรออกมาเลย นอกจากไอ้ตอนที่อ่าที่ปล่อยออกมาที่เป็นฮยอนซอกแล้วพูดว่า Treasure ปะ น่าจะพูดว่า Treasure นะคิดว่า แล้วคือแบบอื้อหือแค่นั้นอะคือแบบ damage ไม่อยากจะคิดตอน เอ็ม วี เนี่ยปล่อยออกมา คือแบบจะเป็นยังไงอะเออ ก็ต้องรอดูรอติดตามกันต่อไปนะครับ วันที่เจ็ด ครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของการ reaction แล้วก็ recap เอ่อ concept teaser video นะครับผมของ Treasure ในวันนี้ ก็ถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ